นับสนุนโดยโครงงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กปลาโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุกแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกานัวนัวจังสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เข้ามาโุมโมสถานที่ท่องเที่ยวอ,อยู่ทางเขตภาคผัใต้ของประเทศเาากันตื่นท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือแพนที่ที่แบาจะไปทางบอนตาบสถานที่ท่องเที่ยวออยุ่จุดเขตทางเมืองโค้งแข้งจันปาสัก ซึ่งตาดที่เราเนี่ยคัตซิวเท่กับมันก็เป็นแบบรีพีนะทัาพุส้มเป็นนำต๊กตาดบอมเป็นตาด้วยเป็นนำตกตาดเทีวอีตูดน,นัทพผู้ e มซื้อนำต๊กตาเที่วอีต e ูดถ้าหากว่าเ้าไปทางถนนเส้นทางที่ออกจากฝากเศ่ก็ลงไปทางเล็กที่เส้นทางไต้กัสันซ่าลงไปทางเขีดเมืองโคงกับเนี่จะมีเส้นทางหนึ่งเดียบไปตามทางเมืองปุุมพอนไปตามได้หลา,ลายเมืองเหมนกันทัพพุส้มไปก็จะเราก็จะเห็น ว่าเขาจะไปหอดหน้ากระสังหลังจากนั้นเขาก็ได้ขี่เพื่อดรวยว่าบางจุดบางบอลก็ได้ขี่รถถี่เรีวยกว่ารถทุกๆจัมโบ้เข้าไปอีกอ่าจนไปหอดดอนเดททับทิมหลังจากโดดอนเดทแล้วเขาก็ตรงได้ขี่รถไปอีกหนึ่งก่อนจะไปหอดบอลจุดจะํามอ่าจะผ่านหนํำคลองเติมเพราะว่ายุดจุดที่มันมีหลายจุดหลายดอนเดททับทิม้าค็ขี่เพื่อเข้าไปก็จะไปทางดานอนค้อน ออกกางดอนค้อน,น์กลขี่เพื่อเขาไปข้างดอนซุ่มดอนซุ่มเนี่ยจะคอยขี่รถไปจนไปหอดอตาที่ฮาวเบาที่ฮาวเบลก็คือแมนนำตุกตาเทยวอิตูทับประ z o o นักท่องเที่ยวให่ความสนใจหลายทีมาท่องเที่ยวอยู่จุดเขีดแห่งนี้เพราะว่ามันเป็นนำตุกตาทีงามนอทับประ z o o อ่ามันไปมีความสนใจกับลองไปเที่ยวไปส้มบางไห่งด้อีกอย่างนึ่งนี่คือเป็นการโปรโมทประเทศเล่าในปีท่องเที่ยว ล่าด้วยว่าวิสิตลาวเจีย2องพันส้หาสองพันสี่ไพ่กเคยก็ลองไปเบิงอ่าไฮทันผู้ส่ไในเบิงภาาบรรยากาศแต่ตข้ขอกับใจนำทางเพกสงามแถซีพันดอน